ส่วนข่าวนี้ค่ะทำเอาแฟนๆเนี่ยเป็นห่วงไม่น้อยเลยนะคะเมื่อนักแสดงอารมณ์ดีอย่างรัศมีแขถูกหามส่งโรงพยาบาลเป็นการด่วนเลยค่ะล่าสุดเจ้าตัวก็ออกมาอัปเดตอาการแล้วค่ะ ถือว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตของรัศมีแขเลยนะคะที่เกือบจะเอาชีวิตไม่รอดหลังเมื่อคืนนี้ค่ะถูกหามส่งโรงพยาบาลเป็นการด่วนเพราะว่ามีภาวะขาดน้ำนะคะโดยเจ้าตัวน่ะได้โพสต์ภาพตัวเองที่มีสายตรวจเช็คร่างกายแบบระยงระยางแบบนี้ค่ะพร้อมเขียนข้อความว่าตอนนี้ปกติแล้วนะทุกคนนี่ไม่ใช่ครั้งแรกแต่ว่าเป็นครั้งที่สี่กับความสะเพร่าของตัวเองเรื่องดื่มน้ำใครจะคิดว่าแค่กินน้ำไม่ถึงแล้วเสียเหงื่อเยอะจะอันตรายเกือบขิดแค่คิดว่าอาบแดดปกติแต่จริงๆคือเสียเหงื่อเยอะมากแล้วพอออกเอ่อไปออกกำลังกายต่อน้ำมันไม่ถึงเกลือแร่ไม่ถึงนะคะตะคริวก็เริ่มมาทั้งตัวขยับไม่ได้ตะคริวเนี่ยกินนอกกินในเลยค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะรัศมีแขก็ออกจากโรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วพร้อมบอกด้วยนะคะว่าวันนี้กินน้ำครบสองลิตรเกลือแร่นิดหน่อยทานข้าวแมกนีเซียมวิตามินพร้อมมากค่ะ